เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง NEWSLAYER FF นะครับ วันนี้เราก็จะไปเล่นเกม Free Fire กัน ซึ่งเกม Free Fire ที่เราจะไปเล่นเนี่ย ก็คือเกม Free Fire ที่เรานั้นจะไปทำการเล่นโหมดแรง 4-4 ตอน 4 ทุ่ม ไปดูกันว่ามันจะตึงขนาดไหนนะทุกคน พร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลย Let's go. โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำการเข้าเกมอยู่นะครับ ตัวเราก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เพิ่งสร้าง ID ใหม่ขึ้นมานะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าเล่นไก่ก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน เพราะเราก็ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานมากนะทุกคน ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้เลยทุกคน ก็คือฝีมือก็น่าจะต่ำลงไปนะ ช่วงนี้มี Free Fire X Street Fighter ก็อย่าลืมเข้าไปรับของฟรีกันนะจ๊ะ ผมได้ป้ายแล้วก็กระทะมาแล้วนะทุกคน นี่คือชุดที่ผมจะแต่งประจำนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเพื่อนผมออนไลน์หรือเปล่านะทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ขอดูเพื่อนผมก่อน ออนไลน์หรือเปล่า มีคนออนไลน์ 2 คนนะเพื่อนผมอ่ะ คนหนึ่งเขาอยากเล่นกับผมนะ แต่แบบวันนี้ผมขี้เกียจเล่นนะ ก็เลยไม่ได้ชวนเลยนะทุกคน ปรับแต่งอะไรสักครู่นะ คลิปหน้าทุกคนอยากจะให้ผมใส่คลิปไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เช่นอยากให้ผมใส่ชุดนี้ก็พิมพ์ว่า 3 กับอะไรแล้วแต่เลยนะ โอเคทุกคนไปเริ่มกันเลย Let's go. ตอนนี้ผมก็ไดมอนด์ 3 ดาวนะทุกคน ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์เลย ไปดูกันว่ามันจะตึงขนาดไหน Let's go. โอ้ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำการไต่แรงกันมาดูว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วงนะทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้อัดคลิปบ่อยเพราะว่าเรียนออนไลน์แล้วทุกคนก็ไม่ค่อยว่าง ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยทุกคน ปกติผมจะลงทุกวันนะ แต่วันนี้ไม่ลงเลย มันปกติ โทษนะเพื่อน ไม่ เรารอดนะทุกคนตาแรก ผมเนี่ยก็คือกำลังตั้งสมาธิอยู่นะ ทุกคนอย่าตกใจว่าผมไปไหนหรือเปล่าไม่ได้ไปนะทุกคน ตั้งสมาธิเฉยๆ เอาจริงก็เล่นบ่อยแล้วก็เก่งได้แหละแต่แบบ ก็คือเรียนออนไลน์ไม่ได้เล่นเกมเลยทุกคน ก็คือวันหนึ่งก็ได้เล่นประมาณ 1-2 ตาก็ ไม่ได้อัดคลิปนะทุกคนเพราะว่าแบบ ก็คือต้อง พอจะอัดคลิปทีไรแล้วแบบก็ต้องเรียนตลอดเลยนะทุกคนก็ ขออภัยนะ ที่หายไปหลายวันเลย ไม่หลายวันนี่ประมาณ1 เดือนเลยทุกคน ผมเรียนออนไลน์มานานแล้ว เมื่อไหร่จะหายสักทีโควิดทุกคนครับใครอยู่ ไหนก็ระวังตัว ช่วงนี้โควิดระบาดก็ใส่แมสล้างเจล บ่อยๆนะทุกคน เป็นห่วงนะ ผมเป็นสายฟรีนะคือ ถ้าผมเล่นไก่ยังไงก็ ถ้าผมนะเพราะว่า ผมเป็นสายฟรีแล้ว คือผมเป็นสายฟรีมาตั้งนานแล้ว ไม่มีใครเชื่อผมเลย ว่าผมเป็นสายฟรีเพราะว่า คือแบบ ผมสายฟรีนะทุกคนนะ ถึงจะมี skin ปืนที่ เหมือนกับสายเติมนะแต่ไม่ใช่นะทุกคน ผมก็สายฟรีจริงๆ ถ้า skin UMP Monster นี่ผมไปเอามาจากกล่องไอกิจกรรม FF ของ UF นะทุกคน แล้วสุ่มไปสุ่มมาได้ถาวรเฉยเลยทุกคน อันนี้ก็ดวงดีหรืออะไรก็ไม่รู้ จู่ๆผมก็ได้เฉยเลยแล้วก็ สายฟรีนะทุกคนดูดิ ดูตัวผมได้ไหม แต่ไอ้หน้ากากเนี่ยผมไปได้มาจากกล่อง ขั้นสูงนะผู้เสียขั้นสูงผมก็ทำภารกิจเอา ผมไม่เติมอยู่แล้วพ่อแม่ผมไม่เติมนะ ถ้าเติมนี่หวังว่าแน่ทุกคน อะไรนะ ครูไม่ให้เล่นเกมเหรอเนี่ย เราก็ทำงานไม่ได้ เราไม่ได้เล่นเกม อยากเล่นนะทุกคนแต่แบบ ก็คืออยากเล่นแต่ไม่ได้เล่น โอเคแตก ตีนี้ตึงนะเนี่ยทุกคนตึงตึงจริงๆ เวลาเล่นแรงผมชอบเล่นกับเพื่อนมากกว่านะเพราะแบบ สื่อสารได้แล้วคุยกันง่ายกว่าเดิมนะทุกคนก็เลย เล่นกับเพื่อนมากกว่า แต่ช่วงนี้ไม่ได้คุย มันไม่หมดเลยช่วง กว่าจะไม่เขา หนัก กว่าจะได้เล่นโอ้โหนานมากนะทุกคน ส่วนผมยังดีนะ เพราะ ให้พ่อแม่ให้เล่นประมาณ3 กว่าชั่วโมงนะทุกคน ก็ต้อง อะไรทุกคน ต้องหาเวลาอัดคลิป แต่ก็ไม่มีใครติดตามผมเลยผมก็ ถ้าได้ไม่มี อารมณ์ ก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะ ผม ขอร้องหน่อยทุกคน ผมอายมากเลย โอ้ผมไม่มีกำลังใจเล่นเลย
ช่วยด้วย
เพื่อนมาเร็ว ไหวป่ะเพื่อน น่าจะไหวอยู่แหละ มั้ง เพื่อนเรานี่ก็เล่นเก่งนะครับแต่แบบ ก็คือ ต้องการเวลา คือเมื่อกี้เราตายเพราะเราโดนหลังนะทุกคน นี่เราไม่ได้ตายเพราะว่าแบบ เราไก่หรืออะไรไม่ใช่ทุกคน เวลาเล่นแรงก็ระวังหลังนะทุกคนเตือนอย่างผมเลย ผมทำบ่อยๆเลย โดนหลังยิงตลอดเลยนะทุกคน ดูตี้อีกตี้เดียวไดมอนด์3กันหมดเลยครับ ตี้เราก็ไดมอนด์3หมดเลยนะ เดี๋ยวนะทุกคนผมขอดูแบตก่อนแบตผมเหลือเท่าไหร่ แบตละ 7% นะทุกคนนี่ตอนสุดท้ายแล้วนะน่าจะ ได้อยู่ ต้องจัดการให้หมดทั้งตี้ให้ได้ ถ้าไม่หมดทั้งตี้นี่ต้อง ช้าไปเล่นไปนะทุกคน ถ้ามีเสียงติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าแบบ โทรศัพท์ผม เนี่ย มันชอบหลอยอะทุกคน เอ้า เนี่ยแหละเพื่อนสาเหตุ นี่แหละทุกคน สาเหตุที่เราจะแพ้เพราะเพื่อนเนี่ย ดูดิทุกคน คือเพื่อนเล่นไม่เป็นทีมเลยนะ คือถ้าเป็นเพื่อนผมก็จะเล่นเป็นทีมนะ เนี่ยดูดิ ไปยิง ไม่เอาเลยนะเพื่อน
Double kill.
นายไปยิงวัวมาเองนะ ตี้นี้มันก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกนะทุกคน แค่เพื่อนเราไม่เป็นทีม อันนี้ผมต้องเอาจริงนะทุกคน ก็ถ้าเงียบก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ต้องจริงจังแล้วทุกคน ไม่อยากเก็บแต้มใหม่ทุกคน เสียเวลามากเลย แล้วกว่าจะเก็บได้อีกทีนะทุกคน บอกเลย
ขอโทษ
บอกเลยว่านานมากเลยนะทุกคน